สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่กับ ROV แต่กลับมาที่ Stardew Valley กันอีกหนึ่งครั้งนะในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวนะ ปีนี้ 2023 แล้วนะฮะ และสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีผ่าน Quest Prismatic Jelly ในปี 2023 หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า quest นี้คืออะไรแล้วทำไมต้องระบุปีมาเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละอย่างเลยนะครับกล่าวเบื้องต้นเกี่ยวกับ quest นี้ก่อนนะสำหรับ Quest Prismatic Jelly เนี่ยเป็น Special Order Quest ที่เราสามารถไปกดเลือกทำได้ที่ป้ายตรงนี้ครับซึ่งเป็น side quest ที่จะ random กันมา เราจะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นะฮะสำหรับ side quest นี้เนี่ยจะเป็น side quest ของพ่อมดที่เรามีหน้าที่ไปหา Prismatic Jelly เอามาให้พ่อมด ซึ่งระยะเวลาในการทำ quest เนี่ยก็คือ 7 วัน สิ่งที่ผมสนใจก็คือรางวัลที่ได้จาก quest นี้ก็คือได้เงิน 5,000 โกแล้วก็ไอเทม craft ที่ชื่อว่า Monster Mask นะครับหัวข้อต่อมาถ้าหากเราสนใจ quest นี้แล้ว เราจะต้องทำยังไงให้ผ่าน หน้าที่ของเรานะครับเราจะต้องไปหาไอ้เจ้าตัวนี้ครับซึ่งมันเป็น slime พิเศษที่ชื่อว่า Prismatic Slime จะเป็น slime ที่เกิดขึ้นเมื่อเรารับ quest นี้เท่านั้น เราจะไม่สามารถเจอมันได้ใน dungeon ปกตินะฮะหน้าที่ของเราคือต้องหา slime สีรุ้งให้เจอสังหารมันซะแล้วมันก็จะ drop Prismatic Jelly พอได้มาเราก็เอาไปให้พ่อมดแล้วก็รับเงินและรางวัลนั่นเองครับซึ่งสาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่า quest เนี่ยมันน่าสนใจ ความยากของมันก็คืออยู่ที่การหา slime สีรุ้งนี่แหละและคำถามต่อมาก็คือทำไมต้องทำคลิปนี้แล้วก็มันน่าสนใจยังไง ในสมัยก่อนเนี่ย Quest Prismatic Jelly เนี่ยเป็น quest ที่ยากมาก เพราะว่าจะต้องหา slime พิเศษให้เจอ ซึ่งตัวผมเองก็ไปหาข้อมูลใน YouTube ครับซึ่งมันมี trick ในการหาแบบง่ายๆอยู่ก็คือ ให้เราเนี่ยไปลงเหมืองชั้นที่ 5 ใช่ไหมแล้วก็เราก็ดู map นั้นให้ทั่วว่าแบบมี Prismatic Slime อยู่ไหม slime สีรุ้งเนี่ยถ้าหากหาไม่เจอเนี่ยเราก็ขึ้นลิฟต์กลับไปชั้น0แล้ววนกลับมาชั้น 5ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนเจอ Prismatic Slime สมัยก่อนมันทำได้เว้ยว่าผมเนี่ยเคยทำ quest นี้สำเร็จมาแล้วนะฮะ Easy Game สุดๆ แต่ปีนี้นะในปี 2023 พอเกมมีการอัปเดต สรุปว่าทำแบบเดิมผมหา Prismatic Slime ไม่เจอแล้วนะฮะ ผมลองวิธีนี้อยู่ 3 วันอะวันแรกเลยวน loop ชั้น0ถึงชั้น 5 เหมือนที่บอกวนวนวนทำอยู่หลายชั่วโมงอะไม่เจอ เราไม่ยอมแพ้เว้ยวันที่ 2 กับวันที่ 3 เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นวน loop เป็นชั้น 0 5 15 25 อะวนวนวนแล้วบางทีผมไปวนชั้นล่างๆด้วยนะคือ 95 105 และ 115 สรุปไม่ได้ครับทุกคนนี่แหละคือสาเหตุที่ผมต้องบอกปีในคลิปนี้เพราะว่าถ้าใครหาข้อมูลแล้วไปทำตามคลิปเก่าๆที่ไม่อัปเดตเนี่ยวิธีแบบเดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว ผมแอบดักนิดนึงนะถ้าใครดูคลิปไม่จบดูแค่นี้แล้วไปทำตามเนี่ยไม่เจอครับผม confirm ครับแล้วผมก็พยายามไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ใน YouTube นะครับได้ข้อสรุปว่า slime สีรุ้งหรือ Prismatic Slime เนี่ยมันหาง่ายกว่าที่เราคิด แค่เราเนี่ยลงเหมืองธรรมดานี่แหละทุกคนเริ่มจากชั้น1นะครับหา slime หาบันไดลงไปเรื่อยๆ สรุปว่าผมเนี่ยทำแค่ 6 ชั้นเจอเลย ซึ่งพอเราตีมันตายมันก็จะ drop Prismatic Jelly ไอเทมพิเศษที่มีเฉพาะ quest นี้ ผมเจอบันไดลงไปอีกชั้นชั้น 7 เอ้า ก็ยังเจอ Prismatic Slime อีก 1 ตัวนะครับ ผมเลยตีมา 2 ตัวไปเลย โอ้โห อันนี้คือหามาตั้งหลายวันไม่เจอ แต่ว่าพอทำแบบนี้เนี่ยเจอเฉยและเจอเยอะด้วยนะฮะ แต่ quest นี้จริงๆ เจอแค่ตัวเดียวก็ได้แล้วนะ ซึ่งปกติเนี่ยที่ผมเล่นมันเจอตัวเดียวแต่ครั้งนี้เจอ 2 งงเหมือนกันนะฮะทีนี้พอได้ Prismatic Jelly แล้วเราก็มีหน้าที่เอาสิ่งนี้ไปให้พ่อมด แล้วพ่อมดก็จะให้เงินเรามา 5,000 โกลและวันรุ่งขึ้นเนี่ยพ่อมดก็จะส่งจดหมายมาพร้อมวิธี craft Monster Mark ซึ่งจะใช้สไลด์30 อันปีกค้างคาว30 อันนะครับซึ่งไอเทมนี้จะเป็นไอเทมที่ช่วยเรียก monster ให้ออกมามากขึ้นพอข้ามวันมาเนี่ยผมเข้าไปดูในกระเป๋าตัวเองเนี่ยสรุปว่า Prismatic Jelly ที่เหลือมาเนี่ยมันหายไปนะก็หวังว่าคลิปนี้นะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ทำ quest Prismatic Jelly ในปี 2023 trick ง่ายๆเหมือนที่บอกลงเหมืองธรรมดาเจอไม่ต้องไปวน loop ไม่ต้องไปเลือกชั้นอะไรให้วุ่นวายนะลงง่ายๆเริ่มจากชั้นหนึ่งเดี๋ยวเจอเองนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคอนเทนต์ Stardew Valley เนี่ยผมไม่ค่อยทำถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาดูได้นะครับไปปลูกผักต่อดีกว่าสวัสดีครับ